สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วิชาการเขียนโปรแกรมภาษา Python ครับ วันนี้เราจะพูดถึงการสร้างระบบทำนายคำนะครับ ระบบทำนายคำจะใช้บ่อยมากในโปรแกรมของ Google นะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์คำมาหนึ่งคำ แล้วระบบจะทำการ search หาคำต่อไปให้ นั่นคือการสร้างระบบทำนายคำครับ มาดูนะครับว่าการสร้างระบบทำนายคำนั้น เราใช้ syntax ทั้งหมด สอง อันครับ syntax อันที่ หนึ่ง คือหาคำเริ่มต้นนะครับผม โดยหลักการมีอยู่ว่าเรากำหนด text มา หนึ่ง text ใช่ไหมครับ และ text ตัวนี้เท่ากับคำสั่งหาคำบวกความยาวของคำและบวกด้วย หนึ่ง นะครับ ส่วน syntax ที่ สอง ครับ คือการหาคำต่อไปนั่นเอง โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมนักเรียนดูตรงนี้นะครับ ครูมีโจทย์ให้นะครับ ให้นักเรียนกำหนดค่า ประโยคว่า text เท่ากับ I am a student my name is ชื่อจริงของนักเรียนนะครับ สมมุติว่าของครูเห็นไหมครับ I am a student my name is ภัทรดนัย ตอนนี้นะครับเราต้องการจะทำนายคำที่อยู่หลัง is นั่นคือชื่อจริงของนักเรียนนะครับ เมื่อเราต้องการทำนายคำคำที่อยู่หลัง is เราจึงกำหนดว่า is เป็นคำเริ่มต้น จึงใส่ไปเลยครับว่า word เท่ากับ is โอเคไหมครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาสร้าง text กันก่อนเลยครับ โอเคนะครับ ครูพิมพ์ text นะครับ ตรงนี้ อ่าเราได้ text แล้วนะครับอ่าตัวนี้นะครับ เมื่อมันปรากฏสีเขียวแสดงว่าตอนนี้ถูกต้องแล้วกด enter เลยครับ เป็นการกำหนดค่าลงไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ครูบอกว่าเราต้องการหาคำที่อยู่หลัง is ใช่ไหมครับ เราจึงกำหนดว่า is เป็นคำเริ่มต้น เพราะฉะนั้นกำหนดค่าเลยครับ word เท่ากับ is ครับ อ่า โอเคนะครับ เมื่ออยู่ในเครื่องหมายคำพูดจะปรากฏสีเขียวนี้ แสดงว่าตอนนี้เป็นค่าของ string นะครับ เป็นตัวอักษรถูกต้องแล้วครับ enter เลย เรากำหนด text แล้วครับ กำหนด is แล้วครับ ต่อไปครับ เราจะเข้าสู่ syntax ที่หนึ่งนะครับ syntax ที่หนึ่งบอกว่า text เท่ากับ text ค้นหาความหาคำบวกความยาวของคำนะครับ ดูตรงนี้ครับ การค้นหาคำครับคำว่าค้นหาคือคำว่า find ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นคือเรา find word word ตรงนี้คืออะไรครับสักครู่นี้คือคำว่า is ใช่ไหมครับ เราหาคำว่า is แล้วนะครับ บวกกับความยาวของ is ว่า is มีทั้งหมดกี่ตัว บวกด้วย หนึ่ง ครับ หนึ่ง ตัวนี้นักเรียนดูตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูเลื่อนตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับ ไล่มาทั้งหมดตัวนี้คือเราหาแล้วใช่ไหมครับ หาว่า is อยู่ใน index ที่เท่าไหร่ แล้วบวกความยาวของ is ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วบวกความยาวของ is และบวกด้วย หนึ่ง แสดงว่าบวกตรงนี้ด้วยครับ อ่า โอเคไหมครับ แล้วตรงนี้มีเครื่องหมายจุดๆครับ เมื่อมีเครื่องหมายจุดๆแสดงว่าทั้งหมดตรงนี้ แม้กระทั่งเครื่องหมายเว้นวรรคตรงนี้ เราไม่เอาเลยครับ เพราะเราต้องการคำข้างหลัง โอเคไหมครับ เข้าใจไหมครับ ทวนนะครับ การหาคำใช้คำว่า text find word word ตัวนี้คือ is ต่อไปครับ หาความยาวของคำครับ เราดูว่า <coughs> คำว่า is เนี่ย มีความยาวกี่ตัว string กี่ตัวอักษร ตอนนี้ is อยู่ตรงนี้มี สอง ตัวอักษร ใช่ไหมครับ บวกด้วย หนึ่ง ครับ นั่นคือการเว้นวรรคณจุดตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วจุดๆตรงนี้ครับ ตรงโคลอนบอกว่าตั้งแต่คำข้างหน้ามา เราไม่เอาเลย เพราะเราต้องการชื่อของเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับพิมพ์ลงไปเลยครับเดี๋ยวครูพิมพ์ก๊อปใส่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เช็คให้ถูกต้องนะครับ และ enter อ่าตอนนี้เราได้คำสั่ง syntax ที่หนึ่งแล้วนะครับ syntax ที่หนึ่งได้แล้วครับ ต่อไปครับ เราจะมาสร้าง syntax ที่สองครับ syntax ที่สองคือการหาคำถัดไป การหาคำถัดไปมี syntax ว่า next word เท่ากับ text จุดๆตรงนี้ตรงนี้ไม่แล้วครับ แสดงว่าเมื่อกี้จุดๆเราจบที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ข้างหน้าเราไม่เอา แสดงว่าคำที่อยู่หลังจุดๆตัวนี้เราเอาครับ เก็ตไหมครับ คำที่อยู่หลังจุดๆก็คือตรงนี้ มันจบตรงนี้ใช่ไหมครับ แสดงว่าคำที่อยู่หลังตรงนี้เราเอา คำแรกนั่นเองเราเอา มันจะค้นหาไปเรื่อยๆ ซึ่งการค้นหาของมันจะค้นหาอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนี้ครับ โอเคไหมครับ จบที่ตรงนี้ แสดงว่าถ้ามีอะไรอยู่หลังจากนี้ก็ไม่เอาแล้ว เราเอาแค่เครื่องหมายคำพูด นี่คือ syntax ที่สองครับ โอเคนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนนิดนึงนะครับครูขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ อ่า บางคนนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนไม่เว้นวรรคอย่างนี้ ค่าจะไม่ออกมานะครับ อย่าลืมเว้นวรรคนะครับ โอเคไหมครับ กด enter ครับ อ่า ต่อไปครับ เราก็จบแล้วครับ สอง syntax เราจึงใส่ตัวนี้เลยครับ next word อ่า พิมพ์คำว่า next word ครับ เพราะว่าเราต้องการหาคำต่อไปใช่ไหมครับ และ enter ครับ ชื่อของนักเรียนจะปรากฏออกมา เห็นไหมครับ เมื่อชื่อนักเรียนปรากฏนะครับ ให้นักเรียน ถ่ายรูปหน้านี้เอาไว้นะครับ โอเคไหมครับ ถ่ายรูปหน้านี้ไว้เป็นหลักฐาน ถ้านักเรียนสอบตกตอนสอบจริงในสัปดาห์หน้า เราจะทำการสอบ สามสิบ คะแนนนะครับ ถ้านักเรียนตกในสัปดาห์หน้า อย่างน้อยนักเรียนมีคะแนนคะแนนตรงนี้แล้วครับ ห้า คะแนน แต่ถ้าอยากได้ สิบ คะแนน ต้องทำให้ทันภายในเวลาที่ครูกำหนด โอเคไหมครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับ เราจะสอบ สามสิบ คะแนน นะครับ นักเรียนสามารถจดอะไรก็ได้ ตั้งแต่เริ่มเรียนมาเลยนะครับ จดใส่กระดาษหนึ่งแผ่น เป็นกระดาษสมุดไม่ใช่ เอ สี่ นะครับ อนุญาตให้เข้าห้องเรียนได้ครับ โอเคไหมครับ แต่อย่าลืมทำภาพนี้นะครับ หนึ่งภาพครับ ห้า คะแนนไปก่อนเลย รับประกันเลยว่าส่งภาพนี้ได้ ห้า คะแนน แต่ถ้าอยากได้คะแนนมากกว่านี้ ให้ไปทำในห้องสอบจริงๆนะครับ โอเคไหมครับ นี่คือการสร้างระบบทำนายคำด้วยสอง syntax ครับ